อะไรที่ เป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ผูกมิตรได้ดีที่สุด อะไรถึงจะเรียกว่า ทำให้เราเนี่ยผูกมิตร และทำให้เกิดเมตตาและเพราะด้วยเมตตาด้วยให้ ขึ้นต้นด้วยออ่าง อภัยทานใช่นะงั้นตัวนี้ยิ่งใหญ่มาก นะ ที่เรารักษาศีล นะศีลเนี่ยเป็นมหาทานตรงที่ว่าเป็นการให้อภัยทานเป็นการให้ความปลอดภัยในชีวิตปลอดภัยในทรัพย์ปลอดภัยใน บุตรภรรยาปลอดภัยในความสัตย์จริงปลอดภัยในการขาดสติแก่ บุคคลอื่น เห็นไหมอันนี้ก็คืออภัยทาน การที่เรานั้นเนี่ยให้อภัยเนี่ย งั้นการให้อภัยทานเนี่ยก็จะพัฒนาทำให้เราเนี่ยรักษาศีลได้อย่างดีเลยแล้วก็เป็นมหาทาน ศีลถึงยิ่งใหญ่นะเพราะมีการให้อภัยทานงั้นการที่เราผูกมิตรนะเราจะได้มิตรก็เพราะเราเนี่ยรู้จักให้อภัย เราผูกมิตรกับพระรัตนตรัย เราเลยต้องมาขอขมาอดโทษ นะต่อคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ที่เราเนี่ยเคยล่วงเกินทางกายก็ดี ทางวาจาก็ดีทางใจโดยเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดี เรากำลังผูกอะไรผูกมิตรหรือผูกบุญสัมพันธ์ต่อพระรัตนตรัย ก็อันเช่นเดียวกันผูกบุญสัมพันธ์ซึ่งกันและกันเนี่ยการที่ขอขมา ขออดโทษเนี่ยถือว่าเป็นบุญสัมพันธ์ ที่พวกเรานั้นเนี่ยควรจะทำบ่อยๆในทำวัดเย็นเราก็จะทำนะโดยเอาพระพุทธเจ้าเป็น พระธรรมพระสงฆ์เนี่ยเป็นประธานแล้วก็ โยงไปถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่จะขออดโทษและเราก็จะต้องฝึกเป็นผู้ที่อดโทษให้อภัยกับคนอื่นๆนะงั้นใครที่ยังมีข้อผูกโกรธยังมีปมที่ยังค้างคายังมีเวรีบุคคลเนี่ย นะที่เรายังมีคนโกรธอยู่เนี่ย เราจะไม่เป็นอิสระเรายังไม่ชนะตัวเองจริงๆนะ เมตตาของเราก็เลยไม่เป็นอัปปมัญญาในการที่จะส่งไปให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายได้ที่เราบอกขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายมีความสุขแต่จริงๆแล้วเรายังมีบุคคลที่เรายังรู้สึก แหม ยังรู้สึกเจอหน้าทีไรแล้วก็ยังรู้สึกหงุดหงิดยังรู้สึกแบบรักเขาไม่ได้เต็มที่อะไรต่างๆเนี่ยนะงั้นตัวนี้เราต้องข้ามให้ได้ว่าเพื่อให้เรานั้นข้ามไปมีเมตตาจิตแบบกับทุกๆคนจนถ้าเราทำได้อย่างนี้เราก็จะมีจิตที่จะได้อานิสงส์ทั้ง11ข้อของเมตตานะ เชื่อไหมว่า ในเรื่องของตัวการที่เราให้เนี่ยให้อภัยเนี่ยแม้แต่ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคเนี่ยที่พูดถึงเคล็ดลับในการที่จะทำให้เราเนี่ยไม่โกรธเนี่ยอาตมายังจำได้เลย นะมีอยู่น่าจะประมาณ10ข้อนะหนึ่งก็คือเมตตาตามลำดับเนี่ยก็คือตั้งแต่ตัวเราก่อน นะจนกระทั่งไปให้คนที่เราเคารพรักจนกระทั่งให้กับคนกลางๆจนกระทั่งให้กับศัตรูเราได้อะไรเงี้ยก็มีเทคนิคในการปฏิบัติเมตตาตามลำดับปฏิบัติตาม คำสอนมองแง่ดีทุกขั้นตอนอันนี้เป็นเหตุให้เกิดเมตตาเลยมันพร่ำสอนอบรมตน สัตว์โลกต้องเป็นไปตามกรรมอันนี้มันก็เป็นพิจารณาให้เราเนี่ยเห็นแล้วก็ไม่โกรธนะ กระทำเยี่ยงพระโพธิสัตว์ก็คือทุกเหตุการณ์ที่เจอความขัดข้องหรือปัญหาหรือเหตุเหมือนกับเราจะไปเจอสิ่งที่ไม่ดีจากคนอื่นเนี่ยมันเหมือนเราได้บำเพ็ญบารมีได้มีขันติมีเจริญขันติกับบุคคลนั้นนะกระทำเยี่ยงพระโพธิสัตว์ในการที่จะบำเพ็ญบารมีขันติบารมีเมตตาบารมีกระทำเยี่ยงพระโพธิสัตว์ ปฏิบัติดุจบิดามารดอนก็คิดว่าทุกคนเนี่ยเป็นญาติพี่น้องไปโกรธกันทำไมนะ <laughs> แล้วก็เป็นบ้าอาจพลาดอานิสงส์ทั้ง11ข้อก็คือถ้าโกรธนะ ทำให้หลับก็ไม่เป็นสุขตื่นก็ไม่เป็นสุขฝันร้ายเป็นต้น เสร็จแล้วก็ถ้ามันไม่ไหวก็แยกธาตุธรรมให้ปลดปลงว่าเอ๊ะเราไปโกรธขนผมเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกโกรธธาตุสี่ทำไมอะไรเงี้ยแต่ข้อสุดท้าย ให้ส่งผลหมดโกรธเอ่ย นะงั้น ในคาถาป้องกันความโกรธเนี่ยให้สุดท้ายก็คือต้องให้อภัยแล้วก็การหยิบยื่นสิ่งต่างๆให้กันเนี่ยเป็นการผูกมิตรจริงๆนะงั้นก็อยากจะมาสรรเสริญคุณนะของการให้ของพวกเราให้เรานั้นชื่นใจแล้วก็เข้าใจ